คือจะได้ไปหยิบให้กูเห็นในตะกร้าไง จริงๆไม่ต้องล้าง
เขาให้ลงแชมพูไม่ได้ให้ล้างออก <laughs> เออ
คือมันจะลื่นเวลาโกนไง
ทุกคนเลยนะ
มัน มันจะลื่นมันลื่นกว่าโกนปกติอ่ะให้ลงแชมพูไว้จริงๆ
เขาให้ลงแชมพู
เดี๋ยวลงซ้ำอีก
สรุปเขามีมีดโกนมาหรือว่าเราต้องเอาเอง
เสร็จหรือยังแฟน
เขามีใช่ไหม
แดนนี่ยังไม่เห็นเลยลูก ไม่จำเป็นเรื่องแค่นี้เนี่ยก็แค่ลูกใส่ ไม่ใช่สระเขาให้ทำมันจะได้
ให้มันลื่น
เป็นฟอง
มันจะได้
เออ
ลดบาดแผลที่เขาโกน
ลดลดการ ลดลดการเจ็บปวดโดนไม่มีโกน
ด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอตอนใกล้
เออมันต้องใกล้ก่อนป่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวฟองแห้ง
เต็มเลย
อะไร